วันนี้เราอยู่กันที่งานเจอกับไฮโซหนึ่งเอพริลมาการันตีความแซ่บจะเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้วันนี้หนึ่งก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รับรางวัลในวันนี้
ค่ะ
ก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของเป็นผู้บริหารอะไรอย่างนี้ต้องมีการปรับคลิปลุกยังไงบ้างคะ
อืมก็คลิปนี้ <chuckles> ลุคนี้แหละค่ะ <chuckles>
แล้วก็ผลิตภัณฑ์มีการขยายผลิตภัณฑ์อะไรยังไงบ้างตอนนี้
อ่าคือตอนนี้เดี๋ยวอ่าประมาณเดือนหน้าจะมีสินค้าออกมาอีกสองตัวคืออ่าลดน้ำหนักแล้วก็ดีท็อกซ์ค่ะ
ค่ะคาดหวังยังไงบ้างคะกับสินค้าตัวนี้
อืมอย่าไปคาดหวังอะไรเลยเราทำไปเต็มที่ดีกว่า
ค่ะแล้วปีนี้ยอดขายเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ต้องคาดหวัง อ่าสำหรับตัวน้ำหอมใช่ไหมคะน้ำหอมก็ก็ร้อยต้นๆ
ค่ะ
ตอนนี้ยังอ่าอยู่กันอยู่ระหว่างการบ่มแล้วก็จะส่งออกไปสี่ประเทศ
แล้วมีใครมีมีแผนว่าเป็นใครเป็นพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรา
อืม อ๋อผลิตภัณฑ์ตัวใหม่พรีเซนเตอร์ตัวลดน้ำหนักอ่าว่าจะให้น้องจูนกับน้องหนิงแม็กซิมสองคนมาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
มีการพูดคุยกันแล้วใช่ไหมคะ
คุยคุยกันแล้วค่ะแต่ตอนนี้รอสินค้านิดนึง
อ่าฮะค่ะก็
ยังมีการปรับเปลี่ยนแบบเปลี่ยนยังไม่จบ
อืมแต่แต่ว่าวางตัวว่าเป็นสองคนนี้แน่นอน
ใช่ค่ะ
อืมไม่ใช่ว่าเราเป็นตัวเป็น
ก็ ก็ไม่แน่นะ <laughs>
ค่ะเขาทำเรื่องละครนิดนึง
เรื่องเรื่องละครอ๋อก็อ่าดาวย้อมแสงค่ะก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการตัดต่ออยู่
ค่ะ
อ่าเร็วๆนี้น่าจะประมาณช่วงเดือนหน้าน่าจะได้รับชมกันทางช่อง ไอ พี เอ็ม ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
แหมแหมแหมก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ